สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้มาแต่งกิ่งเนี่ย
พ้อกันเช้าวันที่ยี่สิบ
แต่งกิ่งแต่งกิ่ง
สามมื้อนี้
ทางต้นละสิบสี่บาท
พบพ้อกันคือเก่าครับมื้อนี้เขา มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับมา แต่งกิ่งครับมื้อนี้ กับทีมงานครับ
แต่งมาอย่างครับเนี่ยต้นสิบสี่บาทเนี่ย แต่งหนีบอย่างเดียว
มื้อนี้กับ แต่งกิ่งครับ เดือนเจ็ดแต่งกิ่งแล้วปีนี้ กับ เจ็บทั้งโคราชครับ กับทีมงานครับ หน้าฮ้อนแต่ว่าได้แต่งกิ่งแล้ว
อืม หนีบไป
นี่ครับ กันไกลนี่มือคนกับขาดได้นี่
ไป
กับบรรยากาศแต่งกิ่งครับมื้อนี้ บรรยากาศตอน เท่ขนาดครับสูบยาพร้อมแต่งกิ่งพร้อม มีความสุขขนาดอิสราเอลนี่ ประเทศอิสราเอลผู้ใดว่ามันหนักเบิ่งเอาเด้อครับ
สบาย
สบาย สูบยาพร้อม แต่งกิ่งพร้อม
น่าใช่เลย
พี่สไตล์
ไกลไปหนึ่งของวะ นั่นหนู
มีไผจมให้
ไกลโคตรเขาอะ ไกลไหมวะ
เดือนเจ็ดแต่งกิ่งเขา
กันไกลเจ้ามากันไกลไหม
ตัวละสิบสี่บาท เป็นที่มันนั่งพักผ่อน บรรยากาศตอนเช้าฮ้อนครับ เนี่ย แต่งกิ่งนี่บอกมันหลายกันนี่บอกครับ บ่ให้มัน หก จะได้เป็นหมากยังไง
ไป มารถเขาได้จะมา
ผู้ใดเสียมากก็มาเบิ่งเอาครับเบิ่งเอา
ว่าแม่นมาเทียนเนี่ยทำไมก็มาเทียนอื่น
ว่าอิสราเอลหนักบ่เบิ่งบ่หนักเด้อ ผู้ใดว่าอิสราเอลหนักพิจารณาไหมครับ บ่หนัก ว่าได้ใจว่าได้ใจสู้ ว่าได้ใจสู้กับพ่อ ค่าแรงอาจสิบ่ คือกันลางเที่ยก็ตามกรมลางเที่ยก็ตามกรรม แล้วแต่บุญวาสนาผู้ใดตกใสครับ ลางเที่ยก็ตามกรมละลางเที่ยก็ตามกรรมละค่าแรง ค่าแรงตามกรรม แล้วแต่เขาเสียหาย ตกขี้บูดกะ ดีแต่ว่าหักหลาย ตกโมชาบก็ตามกรรมครับ กับบรรยากาศแต่งกิ่งเดือนเจ็ด เบิ้งครับนี่หกขนาดครับ นี่ครับแต่งกิ่งครับมื้อนี้ เบิ้งเข้าสู้ด้วยการเจ็บหมากแต่ว่าได้แต่งกิ่ง เบิ้งครับ นี่แหละครับชีวิตแรงงานไทยแต่ละมือครับ บ่มีอย่างไรครับ จังไดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ช่องใหม่ๆนะครับช่องสมัยอ้าย สตอรี่ครับเดี๋ยวสิอัปเดตข่าวสารอิหยังลง ให้เรื่อยๆให้ฟังเรื่อยๆครับ สถานการณ์ช่วงนี้ก็ปกติอยู่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ